เอาเลยไหมคะเอาไหมไหนต่อไปหม้อเลย
แม่หน่อยไงอ่ะ น้ำหน่อย
เอาอันนี้ด้วยเอาใส่ตะกร้าเอาใส่ตะกร้า
อ่าหยิบใส่ตะกร้าก่อนไม่ใช่ดำค่ะ
หยิบใส่ไหมหยิบใส่ก่อนเออ
หนู
ไหนจับจับไหนต่อไป
กิน
เออหยิบหยิบอีกไหม
กินแน่หนู
เอาออกเออเก่งมาก เออ เล่นบ่อยนะแม่ที่บ้าน
ใช่ค่ะเขาเขาชอบเล่นตัวต่อค่ะ
ก็ชอบตัวมากเลย โอ้ไปต่อมันเล็กนะลูกอันนี้มันใหญ่ต่อได้ไหมคะต่อไม่ได้ลูกต่อแบบนี้เนี่ย
อันนั้นมันใหญ่ต่อต่อไม่ได้ค่ะต้องต่อในนี้
ต่อแบบนี้ นี่แบบนี้ โอ้ ยังไม่ออก
ไม่หนูมา
อืม
หนูถ่ายตัวถ่าย
เดี๋ยวพาไปดู
โดนหนูมันในโดน
อืม
มันใน
อันนั้นสีอะไรครับ
เต็มยัง
อันนั้นสีอะไรครับ
สีชมพู
สีชมพูภาษาอังกฤษอะไรเอ่ย
อ๋อ อ๋อสีได้แล้วค่ะแม่
ค่ะ
เด็กเนี่ยก็น่าจะแบบพูดคุยสื่อสารได้อ๋อโอเคก็คงดี
ค่ะ
แล้ว
ได้สีแล้วแม่จะนะเราก็
ค่ะ
ได้
เพราะว่าอันนั้นสีอะไรคะ
สีอะไร ว้าว
สีเขียวเขียวภาษาอังกฤษว่าไง
ภาษาอังกฤษว่าไงคะ ภาษาอังกฤษว่า
สีเขียวภาษาอังกฤษ ลีหรือเปล่านะ ใช่ไหม
อันนี้สีอะไรคะนี่สีอะไร
นี่สีอะไรลูก
ว้าวเด็กพูดไปไหนไปไหนไปไหนเข้าบ้านเหรอคะ บ้านหนูใช่ไหมคะใช่ไหม โอ้เด็กพูด
อันนี้มันโจทย์ได้ไหมอ่ะ
ต่อได้ไหมคะไหนลองต่อเนี่ยอันนี้
ต่อได้ไหมครับ อันนี้มันตัว
เท่ากันนะเนี่ย
ตัวใหญ่มาก
เท่ากัน
เห็นไหม
ไม่หนูเนี่ยไม่ใคร
อะไรนะคะ
นี่ในคนนี้เลย
เดี๋ยวก่อน
ในของ
หนูเนี่ยจะไป
โอเคไข่เป็นไฟเหรอ
ไหนสีม่วงสีม่วงแต่สีม่วงไหมไหนสีม่วงค่ะว้าวเด็ก
สีม่วงโพโพอะไร สีม่วงโพ
โอ้
โพโพ
มาออกมา ขี่รถออกมายังไม่หมด
อ่า โอเค
เก็บเก็บใส่ตะกร้าเก็บใส่ตะกร้าเก็บใส่ตะกร้า
เก็บใส่ตะกร้าแล้ว แล้วหน่อย
โอ้
อ่า
เก็บใส่ตะกร้าเก็บใส่ตะกร้า
อ่าเอาเก็บใส่ตะกร้าลูก
ลูกเอาเอาเอา
ไม่ใช่ไม่ใช่เอาบนรถอ่ะเอาจากบนรถใส่ตะกร้า
เอาหยิบ เอาหยิบออกหยิบออกใส่ตะกร้าอืม
อืมเอาให้หมดเลยนะ
ไม่เข้า
อ่า เอาออกให้หมดเลยนะคะ เออเอออ่ะอ่ะเก็บเก็บอันนี้ก่อนลูกเก็บอันนี้ก่อน
เก็บก่อนเก็บก่อนแล้ว ไปไหมคะเก็บก่อนเก็บก่อนเอาเอา
โอเคมันจะดำ
โอเคเลยนะคะ
<laughs> จะดำทางลัด ก็มีที่ท่องได้ก็มีกอไก่
อ๋อ
อ่านับเลขค่ะภาษาอังกฤษ เอ บี ซี ก็พอได้แต่ว่าบางตัวก็จะแบบว่าเหมือน ข้าม
กูไก่
ไก่ ถ้าเขาแบบว่าสามารถสื่อสารได้ก็ดีนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าเด็กบางคนก็ยังไม่พูดบางคนก็ยังไม่พูด
ค่ะ ค่ะแต่อันเนี้ยตั้งแต่สองขวบแล้วค่ะไม่ได้เอา
แต่ลูก อ๋อไหนคะ อ๋อ
อ๋อเดี๋ยวก่อนฟังฟังเชอร์ก่อนเชอร์ให้ทำอะไรดีนะ
ทำอาหาร ทำอาหารไหมคะทำอาหารเป็นไหมคะโอ้ทำอะไรคะ
ทำอะไรเป็นบ้าง
ทำอะไรคะเอาอะไรหยิบเลยค่ะเอาอะไรหยิบเลย โอ้เอามาหมด นะ นี่หนักจังเลยใช่ไหมคะ
ช่วยเหลือหน่อย help me
จับเลยจับมาจับมา
help me
เราจะมาเปิดร้านร้านอะไรดีคะ
อ่า
จาน
จานหล่นแตกไหมคะแตกไหม
แตกไหม ไม่แตกครับ
อ๋อ ไหนวันนี้จะทำอะไรดีนะทำอะไรคะ
อ่าเอา
ว่าไข่ดาวไข่ดาวไหนไข่ดาว
โอ้โห
อันนี้อะไร
น้ำอะไรอ่ะ
อะไรคะน้ำอะไร
น้ำอะไรเนี่ยน้องแตงดูรูปดูรูปก่อนมันคืออะไรคะ
น้ำอะไรคะ
อ่ะแอปเปิ้ล
โอ้
อ่าฮะ
อันนี้ผลไม้อะไรคะ
อันนี้อะไรคะ
อันนี้อะไรคะเคยกินไหม
กล้วยใช่ไหม
เคยกินไหม
กล้วยหรือเปล่านะ
ได้ไหมล่ะ
เอ๊ะ
เปิดได้
เปิดได้
เปิดได้ไหมคะ นี่
นี่เตาอบ มีอะไรบ้างมีอะไรบ้างบอกแม่ด้วยว่ามีอะไรบ้าง
อันนี้ความตื่นเต้นที่ ยังไม่เคย ยังไม่มีใช่ไหมคะอยู่บ้าน
ใช่ค่ะมีแต่เครื่องมือช่างค่ะ
จะมีแต่รถ
ใช่ค่ะ
รถตู้
มีค่ะ
อ๋อ
พลิกพลิกพลิกอุ๊ย
รู้
ของเชอพังลูก
ทำยังไงดีนะ
เสียใจทำไงดีเอ่ย เราเราทำยังไงอ่ะ
เพื่อนเพื่อนที่อยากเล่นมาจะได้เล่นไหมคะหักแล้ว
เห็นมะ
ทำไงดี
ทำไงดีนะ ซื้อซื้อให้เชอใหม่ไหม
ดีแน่แน่ๆอะไร
มือหนักค่ะเชอ
มีเพื่อนไหมคะหรือว่าเล่นสองคน
จะเล่นที่อยู่บ้านนะคะคือจะเล่นกับแม่ค่ะแล้วช่วงเวลาที่เขาเล่นกับแม่อย่างเงี้ยค่ะคือแม่ก็จะไม่เล่นโทรศัพท์เหมือนกันเหมือนเขาก็จะถามจะถามอะไรเงี้ยค่ะแล้วอย่างเขาอยากดูโทรศัพท์ก็ ก็จะมี